ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการ ร่างโครงสร้างนะครับ เพื่อให้ได้สัดส่วนตามที่เราต้องการ และภาพรวม เมื่อได้โครงสร้างแล้วเนี่ย เราก็จะทำการเน้นรูปร่างนะครับ ไม่ว่าส่วนประกอบต่างๆ แขนมือนะครับ ศีรษะ เท้า เป็นต้น หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ ให้ครบ ตามที่เราต้องการ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการวาดมือและแขนนะครับ โดยรวม ให้ครบนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ต่อมาก็จะทำการใส่รายละเอียดในส่วนของใบหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตา จมูก ปาก เก็บรายละเอียดนะครับ ของเครื่องทรงต่างๆ พวกลวดลายนะครับ ให้เรียบร้อย เน้นรายละเอียดส่วนประกอบของมือ นะครับ แล้วก็ ส่วนประกอบอื่นๆนะครับ ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เก็บรายละเอียดของ ชุดนะครับ ผ้าลวดลายต่างๆ ให้มีความประณีตแล้วก็สมบูรณ์ตามที่เราต้องการนะครับ เก็บรายละเอียดในส่วนของนิ้วมือนะครับ ให้ครบถ้วนทุกมือ ในส่วนของท่าทาง action ต่างๆเนี่ยเราก็จะ ออกแบบนะครับ ให้สอดคล้องกับ รูปร่างที่เราต้องการ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ